วันนี้นะคะ พี่ไข่หวานจะมา unbox เจ้าตัว Samsung A55 5G รุ่นนี้ร้าน Salmon Phone รับผ่อนแล้วนะคะ ซื้อสดก็ได้มาดูอุปกรณ์ในกล่องกัน มาดูตัวเครื่องกันบ้าง สีสวยมาก น้องมีให้เลือก 3 สีนะคะทุกคน สีฟ้า สีดำ และสีม่วงที่พี่ไข่หวานกำลังถืออยู่ มีใครอยากผ่อนซัมซุงรุ่นนี้บ้างไหมนะ หน้าตาคล้าย S24 ขอบโลหะ ด้านข้างนะคะ ปุ่มนูนขึ้นมาทำให้จับถนัดมือ น้อง A55 นะคะ เป็นมือถือราคาจับต้องได้ ถ้าให้พี่ไข่หวานนิยามสั้นๆของรุ่นนี้ก็คือ ถ่ายรูปสวยมาก เล่นเกมพอได้ เพราะว่ากล้องหน้าและกล้องหลังเขาเป็น 4K มีกันสั่นค่ะ ไว้เดี๋ยวพี่ไข่หวานจะมารีวิวกล้องและวิดีโอให้ดูนะคะ หากใครสนใจรุ่นนี้จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยค่ะ ผ่อนง่ายได้เครื่องไวไม่ใช้บัตรเครดิต Salmon Phone